เรื่องนี้ต้องแสดงความยินดีกับผลงานของคนไทยนะคะ ที่นำสมุนไพรไทยไปสร้างชื่อ นั่นก็คือขมิ้นชันพันแดงสยามค่ะ ไปคว้า4รางวัลนะคะ ที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำได้ แล้วก็นำไปรักษาโรคข้อเข่าแล้วก็โรคทางเดินอาหารค่ะ วันนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมและการประดิษฐ์ไทยได้ให้การต้อนรับดร.ณัฐพลโพวิจิตรที่เดินทางกลับมาจากประเทศโรมาเนียค่ะ ซึ่งท่านไปงานประกวดนะคะตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 พฤษภาคม จนคว้ารางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินจากผลงาน Water Soluble Curcuminoid for Anti OCOR Arthritis นะคะมาได้ทั้งสิ้น 4 รางวัลที่ประเทศโรมาเนีย ถือได้ว่าเป็นการทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติในด้านนวัตกรรม งานวิจัยสมุนไพรไทยที่นำมารักษาโรคได้จากขมิ้นชันพันแดงสยาม ที่สามารถสกัดเอาสารโคคูมินออยล์ออกมาละลายน้ำแล้วก็นำไปรักษานะคะ รักษาได้ทั้งโรคข้อเข่าค่ะ แล้วก็โรคทางเดินอาหาร อย่างเช่นกรดไหลย้อนรักษาบำรุงตับด้วยค่ะ
คราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่อยากจะแนะนำนำเสนอคุณผู้ชมนะครับสำหรับบุคคลที่ชอบ ปวดข้อ
ปวดข้อเข่า
ไม่ว่าจะปวดข้อเข่า ข้อมือก็ได้นะฮะอาจารย์นะพวกปวดข้อปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวนะครับ
ใช่ครับได้ ใช่ครับ ได้ครับ
มีตัวนี้นะฮะที่ เป็นสกัดเป็นสารสกัดจาก ขมิ้นชันเหมือนกันเอามาผสมผสานทำออกมาเป็นยา
ครับ เป็นครีม
เป็นครีมทา
ครับ
นะฮะอันนี้อาจารย์อธิบายเลยครับ
ครับ ไอตัวนี้นะครับเป็นครีมที่เราใช้ส่วนผสมของสมุนไพรที่เป็นสารสกัดสมุนไพรนะครับก็มีเคอร์คูมินอยด์ในรูปของเคอร์คูมินอยด์ที่ละลายน้ำ
ครับ
แล้วก็สารสกัดจากเปลือกมังคุด alpha mangosteen นะครับแล้วก็สารสกัดจากพริก
ฮะ
นะครับเรามาผสมผสานกันแล้วก็ทำให้มันเป็นนาโน
ฮะ ฮะ
นะครับทำให้เป็นรูปของนาโน
ครับ
แล้วก็กลายเป็นครีมนี้ออกมานะครับ
ฮะ
ซึ่งครีมตัวนี้นะครับเนื้อจะละเอียดแล้วก็พอเราทาเนี่ยมันสามารถที่จะซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังเนี่ยได้เร็วมากนะครับเจ้าครีมตัวนี้นะครับ
ฮะ ฮะ
นี่นะครับ นี่นะครับคุณทินครับ
ครับ
เนี่ยครับมันสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมากถ่ายคุณทินนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตามข้อต่างๆเนี่ย
นี่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็น
ครับเนี่ยเราทาเข้าไปแล้วมัน
เป็นสีก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ
ซึมเข้าไปได้เร็วมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับนี่คุณทินข้อยังปกติเลยมันเลยไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยครับ
อย่าง แต่เข่าเริ่มไปแล้วอาจารย์
ครับเดี๋ยวลองทาขอบดูสิครับแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วมาก
อันนี้ก็ได้รางวัลมาเหมือนกัน
แต่นี่ได้รางวัลที่รัสเซียครับ
อ๋อนี่คือล่าสุดคือตัวนี้
ที่รัสเซียใช่ครับผมเอาไป2ตัวประกวดที่รัสเซียเกี่ยวกับตัวนี้เราบอกว่า water soluble curcuminoid for anti osteoarthritis
อ๋อ arthritis นั่นก็ arthritis ก็คือข้อเข่าอักเสบนะฮะ
osteoarthritis สำหรับโรคข้อเข่าอักเสบ ครับใช่ครับนี่นะครับนี่นะครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะไปรับรางวัลที่
นี่นะครับ นี่นะครับที่มอสโกซึ่งรางวัลนี้
ใช่ไหมที่มอสโกนะ
ไม่ใช่ได้ง่ายๆครับเพราะว่ามีหลายประเทศมากที่มาแข่งกับเราอยู่วันนั้น
ฮะ กี่ประเทศครับที่พออาจารย์พอจำได้ครับโอ้โห
40 กว่าประเทศครับที่รัสเซีย
ไม่ธรรมดาแล้วเราได้เหรียญทองมา
ครับครับ ได้เหรียญทองแล้ว
ตัวนี้มา
ได้ครับ ในไอโซเคอร์มาคอลลาเจนนะครับมีส่วนประกอบก็คือสารสกัดเคอร์คูมินอยด์จากขมิ้นชันนะครับซึ่งเราทำอยู่รูปของมันที่ละลายน้ำนะครับจึงช่วยการดูดซึมได้ดี นอกเหนือจากนั้นเราก็มีสารสกัดจากไอโซฟลาโวนแล้วก็รวมไปถึง undenatured คอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจนชนิด type 2 สารประกอบเหล่านี้ก็จะมารวมตัวกันโดยที่จะไปลดการอักเสบ คอลลาเจนคือกรด amino acid ซึ่งประกอบด้วย amino acid กลุ่มพวกไกลซีนโปรลีนแล้วก็กรดอะมิโนอีกหลากหลายชนิดนะครับแต่พอต่อมาเนี่ยเรามีการสกัดนะครับเขาเรียกว่า undenatured คอลลาเจน type 2พอเราสกัดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นกรดสายมันสั้นพอสายมันสั้นเนี่ยความต้องการในการใช้แค่วันนึงแค่40มิลลิกรัมก็เพียงพอมันก็ไปช่วยทางเรื่องของกระดูกอ่อนนะครับแล้วก็พวกข้อต่อต่างๆของข้อเข่าต่างๆเนี่ยทำให้รู้สึกเราปวดน้อยลงการกระแทกเราดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการทำวิจัยถึงความพึงพอใจของกลุ่มผู้สูงอายุที่กินคอลลาเจนธรรมดากับกินคอลลาเจนที่เป็นในรูปที่เรียกว่าคอลลาเจน type 2นะครับก็ปรากฏว่าไอ้เช่า UC2 ตัวเนี้ย มันสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคเนี่ยได้ดีกว่าการกินคอลลาเจนโดยทั่วๆไป สำหรับทุกวันนี้นะฮะโรคปวดข้อปวดเข่าเนี่ยมันเป็นได้ตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวจนกระทั่งผู้สูงวัย ในวัยหนุ่มวัยสาวก็มาจากการทำงานก็เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมถ้าเรานั่งอยู่เกร็งๆหน้าคอมพิวเตอร์อยู่นานๆอย่างเนี้ยมันก็จะเกิดการปวดตามไหล่ตามข้อตามเข่าต่างๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็เหมาะขณะเดียวกันนักกีฬาหรือวัยรุ่นไปเตะบอลการเตะหรือบางทีกีฬาที่ใช้แรงปะทะกันแรงๆเนี่ยก็ทำให้เกิดการอักเสบตัวนี้ก็ยังเหมาะนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับการที่เด็กในวัยหนุ่มสาวโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะที่บางทีต้องใส่ส้นสูงไปทำงานก็ทำให้เนี่ยมันจะปวดตรงข้อของเขาได้มากตัวนี้ก็จะเหมาะนะครับนอกเหนือจากนั้นแน่นอนผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัยก็ควรจะเสริมไอโซโครมาคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปด้วยเพื่อไปลดอาการอักเสบแล้วก็เสริมสร้างกระดูกอ่อนทำให้ สุขภาพ การดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ